สวัสดีเด้อพี่น้อง ผู้ติดตามรัฐบาลทุกคู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้รัฐบาลมาต้องวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อของปู่ขุนต้องวดแล้ว แต่ว่าบ่มีกลุ่มแล้วเด้อพี่น้องบ่ลงกลุ่มแล้วบ่มีคนเบิ่งก็เลยบ่ลง คนหน่อย แล้วออกจากเลย บ่ตั้งกลุ่มแล้ว ผู้ใดอยากเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งทาง YouTube ใครอยากเบิ่งกลุ่มเข้ากลุ่มก็ให้มาเบิ่งต่อติดต่อหมู่มาหลายๆรัฐบาลมาต้องวดแล้วพี่น้อง ครับก่อนที่ไปเบิ่งก็ รัฐบาล วันที่สิบหก ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ เขาวินเด้อของปูเขาวินสามตัวสองตัวพุ่นเด้อ เพราะว่า ปูให้จับวินปูจับวินให้ ศูนย์หนึ่งสองหก เจ็ดแปด เขาวินสามตัวสองตัวที่พี่น้องหกหก ที่ว่าเลขก็ออกมา หกศูนย์แปดหกหกสอง เขาวินสองตัวกับหกสอง หกหกสองกับเขาที่พี่น้องจับวินเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้วิ่งกะวิ่งเจ็ดตัวเดียวมาเขาลางพี่น้องได้สามเจ็ด เขาลาง เลขเจ็ดเขาลางเนาะ ปูจับไว้กะ มี เลขวิ่งกันหนึ่งไอ้ศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดแปดวิ่งเจ็ดลูด วันที่สิบหกกันยาที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ว่าแจกไปไปจับเจ็ดสองซะ ออกหกสองบัดนี้ หลุดมาตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าขันจับวินเขา เขาวินทั้งสามตัวนำ เขาจับคู่มา ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดก็มากลม แล้วก็มาหกเจ็ด มาเจ็ดสองมาเจ็ดสี่ สามตัวก็มา สองหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดกลมเก้าหนึ่งเจ็ด วิ่งเจ็ดตัวเดียว ไปเขาลางพี่น้องเขาลูดเจ็ดลางเขาวิ่งลางเจ็ด เลขวิ่นเขา หกสองบน หกหกสองบน แปด ก็ เรียกก็ออกมาศูนย์หกแปดนะพี่น้องนะหกหกสอง ได้วิ่งบนสองตัวสามตัวได้พี่น้องเด้อ ได้วิ่งล่างเจ็ด บัดนี้มาเบิ่งของ เดือนใหม่ศักราชใหม่พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ซอยเสียซอยแซ่ในเด้อ ทางกลุ่มของกลุ่มของไลน์ หยุดแล้ว บ่มีผู้นั้นแล้ว จังเป็นหอดใส่ดอกของหนึ่งหันพี่น้อง ไป ก็ มาหอด วิ่ง เก็ดนี่แหละที่น้องพี่น้องจำว่าได้ไปธุระเมื่อหนึ่งหันกลับมา ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังบ่ว่ากัน มานี่ก็มา เบิ่งของวันที่ หนึ่ง วันที่หนึ่งตุลาเลยเด้อพี่น้องเด้อกันยาแล้วก็ตุลาเนาะพี่น้อง ที่หนึ่งตุลาแล้ว ที่หนึ่งตุลาแล้วเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อหนึ่งตุลา สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดอยู่ว่าท่านไหน หกสิบแปดหกสิบเจ็ดอยู่ ก็มีเลขเคียงเลขตั้งหลักคือเก่าละพี่น้องเลขตั้งหลักเลขเคียงเลขวินก็เนาะพี่น้องเนาะ อาเทียย่ำพี่น้องบ่มักปูจับให้ก็จับเอา เลขเคียงบนราง บนราง บนราง หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสาม สี่ หก แปด เก้า เลขวิ่งพี่น้องเลขวิ่ง เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเลขวิ่ง เก่งอยู่ดิของปูเก่งนี่เลขวิ่งกับเลขวิน พิตะปูจับคู่ว่าเขาตอนนั้นเด้ เลขวิ่ง หนึ่งนี่แหละพี่น้อง ลูดหนึ่งเลย บนรางไปเลยลูดหนึ่งไปเลย บ่มาสองตัวดอก จับคู่ทางหน้าเอาเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งจัดตัวเดียวให้เลย หนึ่ง กลมหนึ่งเด่นหนึ่งนี่แหละพี่น้องตัวเดียว จับคู่ให้พี่น้องวันนี้ จับคู่ให้ จับคู่ หนึ่งเก้า โอ้ยจะจะเอาตัวนี้เขียนลืมข้าวพี่น้องเอ้ย เอาไหมเอาไหม ทับกันไปเลยเนาะ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งหก เก้าหนึ่งหก หนึ่งเก้าหนึ่งหกแล้วก็ หนึ่งเก้าหนึ่งหก เลขสามตัวมีอย่างแน่เนาะพี่น้องเนาะ เก้าหนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งหก หนึ่งเก้าหนึ่งหก แล้วก็ ยังนะพี่น้องบัดนี้ ตัวนี้เป็นยัง ตัวนี้เป็นสามเนาะเป็น สาม สามหก แล้วก็ หนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งหก แล้วก็มา เก้าสาม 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 แปดหนึ่ง สี่หนึ่ง สามตัว สามตัวมี สาม หนึ่งหก สามหนึ่งหก นี่บ่ล่ะ เบิ่งหลักร้อยกันพี่น้อง นี่อยู่ หลักร้อยมีหรือไม่มีมีสามหนึ่งหก แล้วก็ หกหนึ่งเก้า หก หนึ่งเก้า สาม หนึ่ง เก้า สามหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้า แล้วก็ เอาสี่ตัวบ่พี่น้องบ่เอาดอกสี่ตัวเนาะบ่แม่น บ่แม่นลาว เอาจังสี่ละบ่เอาสี่ตัวบ่เอา สามนี่พอแล้ว เอาพี่น้องสิกลมกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ เตรียมตัวดีๆตั้งใจดีๆเบิ่งคักๆพี่น้องบัดนี้ ละไอ้รัฐบาลของปู่ขุนตองวด วันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ เลขเคียงเลขวินเลขตั้งหลัก ก็มีหนึ่งสามสี่ หกแปดเก้า วิ่ง หนึ่งตัวเดียวหลุดเลยพี่น้อง จับคู่ หนึ่งเก้า หนึ่งหก ให้สองกลมพี่น้อง หกกับเก้าคนก็ว่าตัวเดียวกันแต่ให้ให้สองกลมไปเลย หากพี่เสียดายน้องพี่น้อง สองเด่น สามหกกะล่อง สามเก้ากะล่อง แปดหนึ่งกะล่อง สี่หนึ่งกะล่อง ตัวเด่น สามตัว ให้สองกลมคือกันพี่น้อง มักกะจัดคัดกระพานได้อพี่น้องเด้ออย่าบาปู เป็นหยังคือกลมหลายแท้ เอาใจมักของปูพี่น้องพี่น้องบ่มักกับบ่ว่ากัน บ่มักกับบ่เอาบ่เข้ามา บ่เอาเข้าไปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มักสามตัว มีอยู่หกคู่พี่น้องบ่หลายดอก อยากกลับบ่กลับก็แล้วแต่พี่น้องเด้ออยู่ในจิตใจพี่น้องเอง อันนี้บ่บังคับกัน ธรรมดาก็อยากให้กลับพุ่นละพี่น้องเนาะ ให้กลับตัวเลขไว้นำพุ่นละ เพื่อกันผิดพลาดนะพี่น้องเนาะ ให้กลับตัวไว้นำ เอาทบทวนให้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลปู่ขุนตองวดวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีหนึ่งสาม สี่หกแปดเก้า วิ่ง หนึ่งลูดตัวเดียว จับคู่หนึ่งเก้าหนึ่งหก สามหก เก้าสาม แปดหนึ่งสี่หนึ่ง สามตัวก็สามหนึ่งหก เก้าหนึ่งหก สามหนึ่งเก้า ตัวกลมตัวเด่นกะ หนึ่งเก้าก็เด่น หนึ่งหกก็เด่นพี่น้อง พี่กับน้องคู่นี่หัวกับหัวกับไทยกันนะพี่น้องเนาะ ชุดร่องกับสามหก เก้าสามแปดหนึ่ง สี่หนึ่ง สามตัวกับสามหนึ่งหกกระเด็น หกหนึ่งเก้ากระเด็น เดี๋ยวพี่น้องเอา ไปหมุนเอาเด้อพี่น้องเด้อสามตัวกันไปสิเล่นสิเขามากอะหมุนหกประตูไปหาลอตเตอรี่กันพี่น้องลอตเตอรี่หัวตะออกมาดอกพี่น้อง จับให้มันขันให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อเอารางวัลที่หนึ่งกัน ลำลำเรื่อยๆกัน ให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคดีโชคดีกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อลำลำเรื่อยๆกันอย่าเจ็บอย่าจน เงินน้องท่องไหลให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันไหมอีกเทียหนึ่งกับบุลสิบหกตุลาคมพี่น้องของรัฐบาล สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี